สุขภาพของคนที่เกิดปีเถาะนะคะ เป็นคำพยากรณ์ช่วงเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2567 นะคะ มาดูว่าคนปีเถาะมีเรื่องใดที่ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับสุขภาพบ้างนะคะ ไม่ต้องเลือกละ หล่นออกมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มีอยู่ 3-4 เรื่องเลยทีเดียว ได้ไพ่ พระนางเบญจกัลยาณี ไพ่โมลา ไพ่พญานาค ไพ่พญาครุฑกับนางกากี แล้วก็ไพ่ขันธกุมาร อันนี้เราไม่ต้องซีเรียสนะ เพราะเราไม่ได้ดูความสัมพันธ์ด้านอื่น เราดูเรื่องสุขภาพนะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของอาหารการกินนะ กินให้มันถูกสุขลักษณะนิดนึง แล้วก็งดอาหารที่มีน้ำตาลและไขมันสูง เพราะว่าช่วงนี้คุณมีความเสี่ยงที่จะมีปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดสูงมาก ทำให้เกิดโรคหัวใจ ไขมันอุดตันในเส้นเลือด รวมถึงเบาหวาน โรคอ้วนอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ อย่างเรื่องสุขภาพที่2เนี่ย ให้ระมัดระวังเรื่องความเครียดเนาะ เรื่องต่างๆที่มันไม่ได้เป็นหนังใจเงี้ย ปล่อยวางซะบ้าง ไม่งั้นคุณจะมีสภาวะความเครียดที่เยอะมากๆ ให้ยอมรับในความเป็นจริงมากขึ้นในชีวิตนะ อะไรใครที่สำหรับคนที่เป็น perfectionist อะ ให้เบาลงบ้าง ให้เพลาลงบ้าง เพราะว่ามันไม่มีใครสมบูรณ์แบบ 100% นะคะ ลืมใส่ไมค์ต้องขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวอาจารย์ไปใส่ไมค์เนาะ แต่ว่าน่าเสียงน่าจะได้อยู่ เพราะว่าอาจารย์พูดดังนะ แล้วก็ เกี่ยวกับเรื่องของการ ทะเลาะวิวาทนะ ถ้าสมมติว่ามีปัญหา ทะเลาะกับคนอื่นเนี้ยให้เลี่ยงดีกว่า เพราะว่ามันทำให้บาดเจ็บทั้งสองฝ่ายนะคะ นิดนึงนะสำหรับคนที่ มีเซ็กซ์ มีเพศสัมพันธ์ มีอะไรอย่างเงี้ยให้ป้องกันด้วยนะ เพราะว่าอาจจะได้รับโรคที่เกิดจากสิ่งเหล่านี้ด้วย ให้ระมัดระวังการทำแท้ง มีเกณฑ์อุบัติเหตุ ค่อนข้างหนักเลยนะ คนปีเถาะปีตั้งแต่ช่วงปลายปีเนี้ยนะคะ หลีกเลี่ยงการดื่มสุรานะ เพราะว่าจะทำให้คุณไปมีปัญหาไปทะเลาะกับคนอื่นเขาได้นะคะ ใบสุดท้ายเนี่ยเกี่ยวกับโรคท้องเสียลำไส้อักเสบ ฉะนั้นเวลากินอาหารต่างๆให้ดูถึงความสะอาด อาหารอะไรที่ทิ้งไว้นานไม่ได้เก็บอย่างถูกสุขลักษณะ ทำเช้ากินบ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ต้องไปกินนะ เพราะมีโอกาสที่จะท้องเสียเป็นลำไส้อักเสบได้ รวมถึงการทานอาหารไม่เป็นเวลาก็จะทำให้เกิดโรคได้เช่นเดียวกันนะคะ โรคกระเพาะอักเสบหรือว่าท้องผูก ก็มีโอกาสที่จะเกิดได้เช่นเดียวกันค่ะ ยังไงก็อวยพรนะ ขอให้คนปีเถาะนะ ระมัดระวังในส่วนของตรงนี้ สุขภาพก็จะได้ดีขึ้น เมื่อรู้ล่วงหน้าแล้ว เราสามารถป้องกันและ รู้แนวทางแก้ไขได้เร็วกว่าคนอื่นนะคะ ถือว่าเป็นโชคดีที่ได้มาดูคลิปนี้นะคะ คนปีเถาะนะคะ